ท่านผู้ชมครับช่วง Equipment วันนี้นะครับมีโปรโอมาทดสอบอุปกรณ์เช่นเดิมซึ่งก็ตั้งโจทย์มา
ใช่
โจทย์วันนี้คือ
ก้านไม้เนี่ยต้องนวดไหม
ต้องนวดไหม
ต้องนวดไหมผมเคยได้ยินบ่อยมากในสนามได้นวดก้านก่อนนวดก้านก่อน
แล้วคุณเคยนวดไหม
ผมใช้คำว่า อะไรล่ะเรียกว่านวดก็เหมือนกันแหละ
ก็เรื่องนวดใช่ไหมเราต้องถามคนนี้พี่ทอมครับสวัสดีครับผม
ใช่
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับมาช่วยในรายการอีกนะครับพี่ทอมก้านต้องนวดไหม
สวัสดีครับ
นวดยังไงดีที่สุด
ผม
เราชงไปนู่นเลย
อันนี้ค่อยคุยที่อื่น
อ่าจริงๆผมไม่เคยได้ยิน concept นี้
อือฮึ
แต่ผมรู้ว่าถ้าสมมติว่า grip หรือว่าหน้าไม้ groove สำหรับ wedge
อือฮึ
ก็ต้องใช้บ้างก่อนไปใช้จริง
อ๋อคือสรุปคือในเวทีโลก ที่ Trackman work กับนักกีฬาระดับโลก
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินคำว่านวดก้านคือภาษาอังกฤษไม่มีแล้วล่ะแต่ว่าคอนเซปต์ของมันก็คือว่า running in
ใช่
เหมือนรถยนต์ใหม่ๆต้อง running in แล้วก็
ใช่
มอเตอร์ไซค์ผมเงี้ย1,000 โลแรกแล้วก็ทิ้งของเหลวเติมของใหม่เอาไอ้พวกจาก เศษเหล็กเศษอะไรในน้ำมันเครื่องมันทิ้งไป
ใช่ครับ
สำหรับ โดยทัวร์โปรโดยทั่วไปแล้วเฉยๆ
จริงๆก็คือว่าไม่ค่อยได้ยินว่า
รันอินก้าน
ต้องนวด การแต่ผมก็ไม่รู้ว่า
เยี่ยม
จริงจริงไม่จริง
จะมีผลไหมอะไร
วันนี้เราจะมาสอนพี่ทอมเรื่องต้องนวดหรือเปล่าแผนนี่เป็นโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลและในมือคือก้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจะดูครับ ครับ
มันคือไม้เดิมที่เราเคยถ่ายรายการครั้งก่อน ที่เรามาแกะพลาสติกกันพร้อมกับพี่ทอม
อ๋อโอเค
อืม
นั่นคือวันแรกที่เราได้ใช้กัน ที่มาทดลองเรื่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้เรื่องปักทีมั้งฮะน่าจะไม่ผิด
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนั้น โอได้แกะพลาสติกใหม่เลยแล้วใช้ข้อมูลก็คืออยู่ที่พี่ทอมอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ตีไปเลย ใช่
วันนี้เอามาตีซ้ำ
ใช่
ผ่านไปนานเท่าไหร่ละระยะเวลา
เท่าไหร่2 เดือนเดือน2 เดือน
แล้วได้ตีเปล่า
เตียบ
ไม่ได้ไปเก็บไว้ในตู้นะ
ได้นวดบ้าง
โอเค โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะดูตัวเลขวันนี้แล้ว
<laughs>
ได้ครับ
เดี๋ยวตัวเลขวันนี้เทียบเคียงกับตัวเลขเก่า แล้วดูซิว่า2เดือนผ่านไปไม้เดิมก้านเดิมหลังจากใช้งานมาแล้ว2เดือนเนี่ยมีตัวเลขอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
โอเคครับ
โอเค
โอเค
good
ทดลอง แต่ว่า run-in grip ที่เขาต่างประเทศต่างไอ้ทัวร์โลกระดับโลกเขารู้สึกกันยังไงพี่
ที่ต้องใช้
ใช่
ก็คือ grip ใหม่เอี่ยมเนี่ยบางทีมันจะ มันนิดหน่อยหรือว่าใช้ไปสักรอบสองรอบซ้อมอ่ะ อาจจะ feel อาจจะใช่ใช่ไหม
ผมเชื่อในหลักการความเปลี่ยนแปลงของก้านอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเราดูมันจะมีจุดหนึ่งที่ถ้าเล่นนานเกินไปก้านมันเหมือนจะเริ่ม
ใช่ครับ
ดีดไม่เหมือนตอนใหม่ๆเพราะฉะนั้นตอนใหม่กับตอนเก่ามันก็ต้องมี
ใช่ครับ
process ความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือแค่ว่า
แน่นอนครับ
ใหม่เอี่ยมใช้ดีเลยหรือต้องใช้ไปแป๊บหนึ่งก่อนแล้วถึงจะเป็นช่วงพีคของการใช้งานแล้วก็ถึงจะ
ใช่ ใช่
decline
แล้วระหว่าง low point กับ high point performance ครับว่า
ต่างกันมากไหม
ต่างกันเท่าไหร่ครับ
จากที่ work กับ player ระดับโลกมาเนี่ยพี่ทอมพอจะมีตัวเลขกลมๆเข้าใจง่ายๆอย่างนักกอล์ฟทั่วไปอย่างพวกเรา ว่านานแค่ไหน ถึงจะหมดสภาพก้าน เขาเปลี่ยนก้านกันบ่อยแค่ไหนเนี่ยก้าน driver
จริงๆ ถ้าพูดถึงระดับ Touring Pro โลกนี่ โดยเฉพาะ driver ถ้าเจอก้านที่ชอบเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเลย จนถึงหัก จริงๆก้านเหล็กก้านเวจอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนทุก 6 เดือนทุกปีอะไรเงี้ย แต่ driver เนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนถ้าหาได้ที่ feel มันใช่แล้ว
คือตราบใดที่อาการไม่โชว์
ใช่
ใช่ไหม
นี่คือทั่วๆไปที่เห็นนะ
โอเค
ถ้าเปลี่ยน คือว่าอาจจะเปลี่ยนเพราะว่ามีก้านออกมาใหม่ที่ดีแล้ว performance ดีกว่า ข้อมูลมันก็จริงๆ draw แต่โดนคอมันก็เกียร์
อ๋อโอเค
เหมือนจะตีโดนคอวันนี้
โดนคอนิดหน่อย
แค่
โอเคนะพอใจ
6 ลูก
มาตรฐาน
ตีโดนไม่ค่อยดีวันนี้ แต่ว่า
โอเค
โอเค ความรู้สึก คือถ้าพูดถึงความรู้สึกก่อนเลย พูดถึงความรู้สึกกับก้านเมื่อวันก่อน ครั้งแรกที่ตี ความรู้สึกมันนุ่มขึ้น
อือฮึนุ่มนวลกว่าเดิม
พูดถึง ความรู้สึกนะ ไม่ได้ดูตัวเลขไม่ได้รู้สึกก้านนุ่มขึ้นอย่าง ครั้งแรกที่แกะพลาสติกตีต่อหน้ากล้องเนี่ย แข็งมาก หน้าเหยเกออกไปทีวี
กระด้าง
แต่พอไปซ้อมได้สักพักหนึ่งแม้กระทั่งคนที่ซ้อมอยู่ข้างๆอ่ะก็ ร้องแต่วันแรกที่แกะ แล้วก็เริ่มหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้น
อือฮึ
ความรู้สึกนะ แต่ตัวเลขก็ยัง
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลขกัน
จริงๆถ้าพูดถึงก้านเนี่ยยังไงก็ของที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เวลาผ่านมันก็
มันควรจะนุ่มนวลกว่าเดิม
ต้องนุ่มขึ้น
ควรจะนี่หรือว่า เปลี่ยนไปสักแบบหนึ่งเดี๋ยวแต่ ถ้าดูข้อมูลตัวเลขเนี่ยก็ถ้าพูดถึง carry ก็ 243 หลาทั้งหมด 270 total ก็ประมาณเท่าเดิม
เท่าเดิม ใช่ประมาณเดิม
เดี๋ ยวไปเทียบกับข้อมูล
จำได้ว่าถ้าเกิดเมื่อกี้คุยกับโปรดิวเซอร์พี่จอยเขาเขียนว่า
ที่
carry ของเก่า ก็คือ 240
อือฮึ
ครับ
ก็คือพอเดิม
ก็ประมาณเดิมใช่
ก็ประมาณนั้น
แต่
launch กับ spin นี่คือ 15 องศา 2,004 RPM ก็นับว่าดี แล้วลูกที่ตีไปนอกจากโดนคอเนี่ยก็โอเค
แต่วันนี้ตีโดนคอกว่าปกติ
flight ก็โอเค ใช่ นี่เกี่ยวกับ flight ลูก
อืม
มากกว่าความรู้สึก ผมว่า เดี๋ยวไปเทียบกันนะครับ แต่ เคสเนี่ยจะเป็นเรื่อง feel มากกว่า
อ๋อคือ
เรื่อง แบบความรู้สึก
เพราะฉะนั้นคำว่านวดก้านจริงๆแล้วกับตัวเลขอาจจะไม่มีผล
อาจจะแต่ feel อาจจะเปลี่ยนจริงเปลี่ยนจริง
feel สำหรับ feel บอกได้เลยว่าทุกวันเนี้ยคือนับจากวันแรกจากวันนี้คือต่างกัน
ๆใช่
ชอบ feel นี้มากกว่าแน่นอนหลังจากที่ใช้งานมาสักพักนึงแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่แน่นอนแน่นอน
นี้เราต้องมีตอนที่3เพราะคำถามต่อไปก็ต้องมีว่าแล้วใช้ไปนานแค่ไหน
ใช่ครับ
ถึงจุดที่ มันเริ่มมีผลแต่อันนั้นเอา feel นักกอล์ฟไม่ได้เพราะว่าสมมติตีไปสัก8 เดือนนักกอล์ฟอาจจะมีความรู้สึกอยากได้ก้านใหม่
อืม
อยากเล่นของใหม่ถึงวัน
ใช่ครับ
เออ
นั้นมันก็จะเริ่มชอบไอ้ของที่มีอยู่ในมือน้อยลง
ใช่ครับ
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไม่แน่
ใช่
มันต้องมาดูอิงตัวเลขว่าตัวเลขเปลี่ยนแปลงไปไหมคือตีไปนานแค่ไหนกว่าตัวเลขจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ยูไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนก้านจนกว่าตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยน
โอเคเราไม่มีปัญหา
แล้วจริงๆ segment พวกนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีกับ Trackman แต่ ผมไม่ได้หาว่าทุกอย่างต้องดูเทคโนโลยี
อือฮึ
บางอย่างเราก็ยังเล่นเกมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
feel ก็ยังสำคัญ
สำคัญกว่า
สรุปคือตอนนี้ในแง่ข้อมูลพี่ทอมมองแล้วไม่แตกต่างเท่าไหร่
ไม่แตกต่างเท่าไหร่ครับคือว่าโดนดีก็ไกลนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็โดนไม่ดีก็สั้นกว่านิดนึงแต่พอๆกันนะครับ
คือเราอย่าลืมว่าระหว่างนี้ คนนี้ก็มีการซ้อมอาจจะมีการปรับวงสวิง2 เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นตัวที่ตัวนักกอล์ฟแต่มันไม่ได้ชัดเจนถ้าเอาให้ชัดจริงเนี่ย ต้องเอาแบบ
หุ่นยนต์นะ
หุ่นยนต์มาตีและตั้งตัวเลขเดิม
ครับ ครับ
ใช่ไหม สรุปคือ ไม้เดิม
มีผลกับ feel ไม้โยชิมุระที่ ได้มาใหม่เนี่ยได้มาตั้งแต่คราวที่แล้ว ก้าน ก้านเดิมมิซูบิชิ B Series ความรู้สึกต่างกันอย่างเดียว นุ่มกว่าเดิม
นุ่มกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็คือชอบมากกว่าเดิม
ชอบสบายใจกว่าเดิม
ชอบตอนนี้มากกว่าชอบตอนนั้น
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอ้ยอย่างนี้แสดงว่าตอนที่ได้ไม้มาใหม่และจะชอบ feel ไหมเนี่ยมันต้องคาดการณ์ล่วงหน้าด้วยนะ
ครับ
ว่าอีก2 เดือนข้างหน้ามันจะต้องชอบมากกว่านี้แน่เลยอะไรเงี้ยเพราะณวันแรกอาจจะแบบโอ้ยไม้นี้กระด้างอ่ะแต่ถ้าผ่านไป2
อืมอืม
เดือนอาจจะชอบมากก็ได้
อาจจะนุ่มขึ้น
อ่ะสรุปคือยังไม่สรุปชัดเจนว่านวดแล้วมีผลต่อ performance มากน้อยแค่ไหนแต่มีผลต่อความรู้สึกของนักกีฬา
แน่ๆอืม
ว่านุ่มนวลกว่าเดิม
ครับ
โอเคขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ทอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โชคดีครับ